วันนี้มาดูครับวันนี้ผมเอาเบนซ์นะครับมาขัดรอยพวกนี้ให้ดูครับรถใครที่ไปโดนเบียดโดนเฉี่ยวแล้วนี่ครับเหล็กแข็งๆเลยครับนี่ครับเหล็กเลยครับดูครับ เราจะจบปัญหานะครับรถที่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวนะครับแล้วตัวนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งนะไม่ได้ใช้เฉพาะพวกรอยเบียดถอยเบียดไปเบียดกันมาอย่างเดียวนี่ครับนี่คือยางมะตอยครับดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพวกยางมะตอยครับยังไม่พอนะครับยังไม่พอนี่ครับเขาเรียกว่านี่ครับดูนะครับอันนี้ลวกรอยเล็บหมาเล็บแมวครับนี่ครับนี่ครับ รอยพวกเล็บหมาเล็บแมวครับที่กระโดดขึ้นนะครับนี่ครับ ใช้ตัวนี้เลยตัวเดียวกิ่งไม้เบียดนะครับไปกิ่งไม้เข้าสวนครับกิ่งไม้เบียดมาเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวยังไม่พอนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยครับนี่คือสเปรย์ครับนี่ครับ นี่ครับจอดรถใกล้ๆที่ก่อสร้างไปโดนสเปรย์ละอองสีพ่นมาแบบนี้ครับลูกค้าไปจ้างเขาขัด 3-4 พันอันนี้ไม่ต้องนะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์นี่ครับผม ตัวขายดีครับนี่ครับตัวขายดีใครยังไม่มีสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูแบบสั้นๆนะครับได้ใจความเลยเดี๋ยวลูกค้าดูครับตัวนี้เป็น MINOS นะครับ Scratch Remover ใครที่ไปโดนเบียดโดนเฉี่ยวแบบนี้มาลูกค้าดูนะครับใช้งานง่ายๆครับล้างน้ำก่อนนะครับนี่ล้างน้ำก่อนครับ นี่ครับนี่ล้างน้ำก่อนนะครับ รอยที่ฟาดไปเมื่อกี้ครับนี่ครับดูนะครับ นี่ครับไม่ออกครับเห็นไหมครับนี่ครับ รอยพวกนี้ครับนี่ครับไม่มีออกครับอ่ะลูกค้าดูนะครับง่ายๆครับ จบในผลิตภัณฑ์ตัวเดียวครับสั่งซื้อไป MINOS นะครับไปถึงบ้านแกะเลย นะครับแกะออกมาครับ บีบออกมาแบบนี้ครับใช้งานง่ายๆครับ ดูนะครับง่ายๆเลยแล้วสำคัญใช้ได้กับรถทุกสีมอไซค์ก็ใช้ได้นะครับนี่ป้ายแบบนี้ครับ ป้ายแบบนี้ครับป้ายทิ้งไว้เลยนี่ต่างจังหวัดครับลูกค้าชอบมากลูกค้าประจำจะบอกเลยว่าเวลาไก่กระโดดขึ้นรถนะครับรอยเล็บหมาเล็บแมวที่ไปข่วนนะใช้ตัวเดียวจบนะขัดครับง่ายๆครับดูนะครับ ดูนะครับนี่ครับไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์นี่เราเอาเบนซ์มาขัดให้ดูแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ไม่ทำลายสีรถนะครับนี่ครับ นี่ครับผม ง่ายๆครับนี่ครับเห็นไหมครับออกแล้วครับดูนะดูนะครับออกแล้วครับและสำคัญนะตัวน้ำยาเนี่ยเวลาไปขัดนะครับมันไม่ได้ออกอย่างเดียวนะครับตัวน้ำยาเนี่ยมันทำให้สีรถเงาใสฉ่ำเหมือนเดิมนะครับดูนะครับดูนะ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเงาใสเลยเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับยังไม่พอครับดูตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับนี่ครับลูกค้าสั่งไปครับราคาหลักร้อยอะครับผมแต่คุณภาพนี่ต้องบอกเลยนะครับคุณภาพนี่หลักพันหลักหมื่นเลยนะครับดู เห็นไหมครับนี่ ยังไม่พอละอองสีดูละอองสีนะครับลูกค้า นี่ครับพวกยางไม้ยางเหนียวนะที่ลูกค้าไปเจอมานะครับนี่ยางไม้ยางเหนียวคราบขี้นกที่หล่นใส่แล้วเป็นคราบด่างๆดวงๆนะ ขัดง่ายๆนี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับละอองสีครับเวลามันปลิวมานะครับผมบางทีไปโดนที่กระจกนะครับโดนกระจังหน้านะครับขัดออกหมด ครับผมขัดออกหมดเลยดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเช็ดให้ดู ใสปิ๊งเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ1ขวดนะครับ ลูกค้าใช้ได้หมดเลยเห็นไหมครับใสครับแตกต่างกันชัดเจนเห็นไหมครับคราบขี้นกเนี่ยลูกค้าเจอประจำเลยเวลาจอดคอนโดจอดอพาร์ตเมนต์ที่มันหล่นใส่ยังไม่พอครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับผมนี่ ยางมะตอยนี่ครับยางมะตอยครับเวลาลูกค้าวิ่งรถออกต่างจังหวัดนะครับไปเจอพวกคราบยางมะตอยกระเด็นใส่เป็นเม็ดๆแข็งๆนะใช้ตัวนี้ป้ายถ้าไปจ้างเขาขัดยางมะตอยเนี่ยต้องมีครับรอบหนึ่ง5,000รอบละพันรอบละ1,000 2,000มีแน่นอนครับนี่ครับ ใช้ขวดเดียวครับ ดูนะครับดูใช้มือนะครับ เห็นไหมครับแค่ใช้มือก็ออกแล้วครับแล้วยางมะตอยเนี่ยเวลาติดมานานๆลูกค้าขัดได้เลยนะปี2ปีก็ออก นี่ครับ ง่ายๆครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ โคมไฟหน้าที่เหลืองๆเหมือนกันนะครับรถเก่าๆใช้มาสัก5-6 ปีแล้วโคมไฟเหลืองๆนะครับลูกค้าก็ใช้ตัวเดียวเลย MINOS ครับนี่ครับเห็นไหมครับเงาใสครับใครยังไม่เคยลองนะครับต้องบอกเลยว่าสั่งซื้อได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ